คุณอาจคิดว่าการซ่อมสีและตัวถังก็เหมือนกันทุกที่ แต่สำหรับรถยนต์ BMW และ MINI ของคุณ มีความลับที่คุณต้องรู้ ที่ Millennium Auto เราคือศูนย์บริการที่ได้รับการรับรองจาก BMW ประเทศไทย ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า 25 ปี เราเข้าใจถึงมาตรฐาน และความพิถีพิถันของรถยนต์ BMW และ MINI อย่างแท้จริง ไม่ว่าเคสประกันภัยของคุณจะซับซ้อนแค่ไหน ทีมที่ปรึกษาด้านบริการของเรา พร้อมจัดการให้ราบรื่น ไร้กังวล เราคือพันธมิตรกับบริษัทประกันชั้นนำเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของคุณ ทุกรายละเอียดคือความใส่ใจ ทุกขั้นตอนคือความแม่นยำ เพราะเราเชื่อว่า รถยนต์ BMW และ MINI ของคุณ คู่ควรกับความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง พบกับเบื้องหลังความสมบูรณ์แบบที่คุณไม่เคยเห็นใน EP 2 แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม ต้องที่ Millennium Auto เท่านั้น